อันนี้เนี่ยคือเขาบอกว่าเป็นเพจที่โกงเงินนะครับมีมูลค่าความเสียหายเนี่ยกว่า50ล้านบาท
โอ้โห
ไม่คืนเงินลูกทัวร์
นะครับ ใครวางแผนไปเที่ยวปีใหม่นะครับและกัดกรุ๊ปทัวร์ต่างๆเนี่ยตอนนี้นะครับต้องเช็คให้ดีเพราะล่าสุดเนี่ยมีเพจทัวร์ดังเจ้าหนึ่งนะครับเทลูกทัวร์นะครับขอเลื่อนวันขอยกเลิกทัวร์เป็นว่าเล่นนะครับ
ค่ะ
เรื่องยกเลิกทัวร์เนี่ยบางครั้งยังพอเข้าใจได้
แต่ไม่คืนเงินนี่สิ
ค่ะ
แต่เอาตังค์ฉันไปแล้วไม่คืนเนี่ยนะครับทำยังไงสุดท้ายเป็นเรื่องราวใหญ่โตครับเพราะความเสียหายมูลค่ากว่า50ล้านบาทแล้วตอนนี้นะครับซึ่ง
แต่ตอนนี้
ว้าย
เพจหมอแลบแพนด้าเนี่ยนะครับก็ออกมาโพสต์เปิดประเด็นนี้นะครับบอกว่ามีใครได้จองทัวร์แล้วถูกเลื่อนบ้างครับ
ครับ
ถึงจะขอยกเลิกทัวร์แล้วแต่บริษัทดังกล่าวไม่ยอมคืนเงินให้ตอนนี้มี
เอ้ย
ผู้เสียหายหลายร้อยคนรวมๆแล้วเกิน50ล้านบาทแล้วนะตอนนี้
แล้วก็งานนี้ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยอยากรู้ว่าทัวร์ไหนบ้างก็บอกว่าทัวร์นี้เ
ว้าย
ส่วนใหญ่ต้องทัวร์ยุโรป
ห็นแววมาสักพักแล้ว
ส่วนใหญ่ต้องไปยุโรปเนี่ยแหละ
นะครับ และบางคนบอกว่ายอดเสียหายมีแววทะลุ100 ล้าน
เหรอ
เนี่ย
ก็หัวละแสนอะไรเงี้ยหัวละ
อ้าว
แล้วหมอ
150,000
แลบแพนด้าก็บอกโอ้ในกรุ๊ปไลน์คาดการณ์ว่าจะทะลุ100 ล้านนี่ไงมันมาอีกแล้ว
สุดจึ้งเขาบอกอย่างเงี้ย
ก็ระวังดีๆเพราะว่าเงินเราอะเนาะ
ค่ะแต่ว่างานนี้ก็ร้อนไปถึงสภาองค์กรผู้บริโภคนะคะที่ออกมาเตือนภัยเหมือนกัน
ครับ
เขาบอกว่าแฮชแท็กเตือนภัยใครที่กำลังมองหาบริษัททัวร์ระวังเพจนี้นะชื่อว่า พบทัวร์ล่มแต่ไม่คืนเงินลูกค้าใครที่ได้รับความเสียหายนะช่วยมาร้องเรียนที่สภาผู้บริโภคได้เลยตามช่องทางข้างล่างนี้แฮชแท็กสภาผู้บริโภคนะคะงานนี้ทำเอาชาวเน็ตถึงบางอ้อบอกโอ๊ย
ชาวเน็ตเขาอยู่บางแสนกันเหรอเขาถึงไปบางอ้อ
เขาอยู่บางอ้อบางแสนอยู่ใกล้บางอ้อเหรอ
เขาอยู่บางอ้อพี่เขาอยู่บางอ้อพี่ใช่ครับ
เหรอ
คิดถึงบางอ้อฉันเลยต้องขอเข้าใจ
<laughs> วันนี้พี่พจน์อารมณ์ดีนะยิงสองมุกแล้วเนี่ย
รู้แล้วว่าเพจดังนี้คือเพจไหนฉันช่วยแล้วกัน ทางเพจก็ยังปฏิเสธว่าไม่ได้เบี้ยวจ่ายเงินแต่ว่าเนื่องจากขณะนี้ทางบริษัทประสบปัญหาและกำลังพิจารณาแนวทางแก้ไขเพื่อสมาชิกผู้ร่วมทริปทุกท่านโดยไม่นิ่งนอนใจ
อือฮึ
ทางบริษัทขอเวลาในการจัดการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจึงขออภัยทุกท่านมาณโอกาสนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ร่วมมือเพื่อให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยดีแต่คุณจะวิกฤตยังไงคุณก็ต้องเอาเงินคืนเขาก่อนคุณ
ใช่
ใช่ใช่
จะไปแก้ไขไปอะไรก็ต้องเอาเงินคืนเขาไปก่อน
แต่เขาว่าเอาเรื่องนี้ต้องลุ้นนะว่าจบลงแบบไหนเพราะว่าเพจทัวร์ดังกล่าวนะยังไม่มีการเคลื่อนไหวแล้วก็ไม่มีการชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นใครเข้าไปเม้นอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ตอบ
ปิดเลย ปิดช่อง
แต่ว่ามีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งนะเขาบอกว่าเขาออกมาแฉบอกว่าทางบริษัทอ้างว่าบริษัทถูกอายัดเลยต้องขอให้ลูกทัวร์ช่วยจ่ายเงินค่ารถบัสอีก 700,000 บาทด้วยเพชรจ้า
โอ้โหค่าอะไรค่าเกี่ยวอะไรด้วยนะลูกทัวร์
นั่นน่ะนี่ ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง